พอเพื่อนๆกดลิงก์โหลดด้านล่างของเรานะครับผมมันก็จะพามาในตัวแอปพลิเคชันในการโหลดนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมลิงก์โหลดด้านล่างของเราเป็นเพียงแค่ตัวแอปพลิเคชันของเกมนะครับผมไม่ใช่ตัวเกมโดยตรงนะ เราเลยต้องทำการโหลดก่อนนั่นเองนะครับผมเพื่อจะทำให้เราสามารถเลือกเกมต่างๆ ภายในตัวแอปพลิเคชันได้ มีทั้งนารูโตะ ดาบพิฆาตอสูร ดิจิมอน วันพีซ บีท จูจูจึ ไคเซน วันพันแมน คือมีเกมหลากหลายมากๆนั่นเองนะครับผม ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะฮะไปกดลิงก์โหลดด้านล่างของเราได้นะครับผม บอกเลยว่าแอปพลิเคชันนี้มีคูปองที่สามารถแลกเงินสดได้จริงๆนะครับผมทำให้พวกสายฟรีเนี่ยสามารถจำลองเป็นสายเติมได้ด้วยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าฟินแน่นอนละกันนะครับผม ซึ่งอย่างเช่นนะฮะผมอยากเลือกเล่นโปเกมอนนะครับผมก็สามารถกดดูได้ว่าเกมนี้มีกี่ภาษา เกมนี้มีแจกคูปองอะไรบ้าง และเกมนี้มีแจกรหัสโค้ดอะไรบ้างนั่นเองนะฮะเพียงแค่เพื่อนๆกดติดตั้งนะครับผมและล็อกอินเพียงใช้แค่อีเมลของเพื่อนก็สามารถเล่นเกมของ X7 Game ได้แล้วนะครับผมแค่นั้นเลยอย่างง่ายสะดวกสบายจริงๆ กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Demon Slayer กับผม NT Channel นะครับซึ่งขออัปเดตก่อนเลยละกันเรื่องแรกนะผมก็คือการแข่งนะครับผมซึ่งการแข่งก็ผมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมการต่อสู้เนี่ยมันยังไปต่อนะครับผมแต่ผมตกรอบแล้วครับทุกคน เศร้ามากเลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมนี่เป็นทัวร์แรกของเรานะครับผมก็ขออนุญาตไปอัปเกรดตัวก่อนเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนนะฮะตอนนี้ก็น่าจะอยู่แบบรอบ4ทีมสุดท้ายแล้วป่ะนี่เขาบอกไว้เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันผมก็จำไม่ได้แล้วเพราะตั้งแต่ตกรอบไปก็ไม่ได้เข้ามาดูเลยแม่งน้อยมากนะครับผมตอนแรกกะแบบเข้ามารอบตรงนี้แต่มันยากจริงทุกคนเพราะเขาเดือดๆทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่รอบ4คนสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับผมเดือดๆเลยซึ่งส่วนตัวมีคนถามแน่นอนว่าผมตกไปที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่16นั่นเองนะครับผมตกรอบไปนั่นเองนะฮะถือว่ามาไกลอยู่พอสมควรละกันนะครับผมก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าตัวเองจะมาถึงตรงนี้ได้ <laughs> พูดตามตรงละกันเนาะชนะ7รอบเลยนะอันนี้รอบแบบเลือกแบ่งกลุ่มนะผมก่อนจะแบ่งกลุ่มนะครับแล้วพอแบบคัดออกเนี่ยผมตกรอบเลยเว้ยทุกคนเพราะว่าผมไปเจอแบบตึงๆนะครับผมตอนนี้ผมอยู่กลุ่มที่7ด้วยนะครับนี่ผมเร็วก็18นะน้อยสุดด้วยนะผมเข้ามาไกลมากนี่แหละครับผมรอผมก่อนนะรอได้เลยผมเอาแน่นะครับผมแพทหน้าเจอกันแน่นอนครับผมขอแก้แค้นนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับซึ่งพอเราตกรอบไปปั๊บผมก็ไม่ได้เข้าเกมเลยนะฮะและดูตู้ครับผมอีก24ชั่วโมงจะหมดแล้วผมก็เข้ามาดูว่าตัวละครอะไรวะตอนแรกคิดว่าแบบเป็นตัวละครแบบเก่าๆนะพอกดเข้ามาดูเท่านั้นแหละทุกคนเป็นตัวละครใหม่ครับผมที่ผมเคยรีวิวไปก่อนสมัยแบบเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วนะฮะก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยในของเซิร์ฟนี้ถือว่าไวมากเกมทำว่าคมเลยทีเดียวเชียว ถือว่าคมนะที่อัปเดตมาไวๆอย่างนี้เพราะว่าน่าจะเรียกคนได้พอสมควรละกันนะครับเพราะว่าคนก็หายหน้าหายตาเกมนี้ไปหลายคนมากๆแล้วละกันแบบเกมนี้มันขาลงแบบสุดๆแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งส่วนตัวผมก็มีตั๋วทั้งหมด 5,000 ใบนะผมก็อยากจะสุ่มเขาไปให้ถึงแบบสุดๆละกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ประมาณไหนละกันนะครับผมก็สุ่มไปเรื่อยๆละกันนะครับผมโอเคซึ่งน่าจะเอา4ดาวรุ้งแหละตัวละครตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวการรีวิวผมจะแยกให้คลิปหนึ่งละกันก็สามารถรอติดตามได้ละกันนะครับผมถ้าใครสุ่มตัวนี้แล้วนะครับและอ่าน skill อะไรต่างๆแล้วสามารถแนะนำผมได้นะว่าควรเอาอุปกรณ์หรือเปล่า พวกก็ลังเลอยู่เหมือนกันนะฮะเรื่องอุปกรณ์เนี่ยไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะอุปกรณ์มันแอบแพงนิดนึงมันใช้ตัวละครเยอะรวมถึงในการที่แบบกว่าถึงเลเวล40มันก็ใช้น้ำยาเยอะนะฮะมันน่าจะเสียค่าน้ำยาหลายบาทพอสมควรนะครับก็ถ้าใครอยากดูก็ลองคอมเมนต์มาได้ละกันนะครับหรือว่าถ้ามันไม่เก่งจริงๆก็สามารถบอกผมได้ ผมจะได้ข้ามไม่ใช่อะไรนะฮะ <laughs> ไม่อยากจะเสียไปเยอะแล้วมากกว่านี้นั่นเองนะครับผม แม่งแต่ตู้นี้ถือว่าได้รับกระแสอยู่นะอันดับหนึ่งนี่ใช้ไป 100,000 แต้มเลยนะครับแบบเดือดๆนะครับผมนี่ก็อันดับลงมานะครับอันดับสุดท้ายอะไรวะดูดิตึงๆอ่ะแต้มเป็นหมื่นอ่ะทุกคนโอ้โหห่างไกลความเจริญจัดเนี่ยทุกคนคะแนนของผู้เล่นก่อนหน้าคือ 10,000 แต้มนะครับผมเราต้องไปถึงตรงนั้นให้ได้โอ้โหก็สุ่มไปเลยสิวะรออะไรกันอยู่นะครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับสำหรับคนที่โหลดมานะฮะและเล่นไม่ได้นะครับผมไม่สามารถเข้าเกมได้มันค้างหน้าโหลดอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับผมสามารถไปอัปเดตเวอร์ชัน X7 Game อันนี้คือเรื่องแรกนะครับผมเผื่อเพื่อนๆยังไม่ได้อัปเดต เรื่องที่2เลยก็คือเพื่อนๆสามารถใช้ VPN ในการเล่นละกันนะครับผมแต่น่าใช้รอบเดียวนะเพราะผมก็ใช้รอบเดียวแล้วก็เล่นได้เลยปกติละกันนะครับผม มันเป็นหายๆละกันต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าละกันนะครับผมทางเกมเขาแก้น่าจะแก้เรื่อยๆแหละเพราะตอนแรกผมก็มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันที่เข้าเกมไม่ได้นะครับแต่แป๊บๆนึงก็หายแล้วก็เข้าเกมได้ปกติละกันนะครับผม ซึ่งการโหลดก็อยู่ลิงก์ด้านล่างเลยละกันก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้ละกันนะครับผมเป็นเกมจีนก็จริงนะฮะแต่ไม่ใช้บัตรประชาชนจีนต้องบอกไว้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าเกมแนวนี้มันชอบใช้บัตรประชาชนจีนใช่ไหมแต่เกมนี้สมัครไม่ยากครับผมใช้เป็นแค่อีเมลละกันนะครับผมแถมภายในเกมเนี่ยสามารถปรับเป็นภาษาไทยได้ด้วยนี่แหละคือความดีนะครับผมของเกมนี้ผมเลยชอบและยังเล่นอยู่ถ้าไม่มีนี่คือตาแตกครับแปลกันให้ควักนะครับผมช็อตนี้โอ้โหเหลือจะเชื่อและขณะที่ผมพูดมายาวนานนะผมก็เข้าสู่ 450 โลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ยังไม่ถึงครึ่งกับที่เราเตรียมตั๋วมานะครับผมแต่อาจจะไม่สุ่มให้เพื่อนดูหมดหรอกนะครับผมเพราะว่ามันน่าจะน่าเบื่อไปนั่นเองนะครับผมในการสุ่มแบบนี้ละกันเนาะ แต่เกมนี้เอาตรงๆนะทุกคนนะแทบไม่ค่อยมีอะไรแล้วตรงๆนะครับผมถ้าเล่นมาสักพักหนึ่งนะ เพราะว่ามันรอตัวละครใหม่แล้วก็สุ่มเสร็จแล้วก็ปั้นเสร็จแล้วก็ไปเล่นด่านคือด่านมันก็ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะครับผมเลเวลมันยังไม่ถึงไงทุกคนใช่ไหมล่ะ นั่นแหละครับคือเริ่มเบื่อนะครับผมคนมันเลยเล่นน้อยลงอ่ะพูดตามตรงแล้วกัน คนน่าจะรู้สึกแบบผมแล้วกันนะแต่ที่ผมไม่เล่นไม่เลิกต้องบอกว่าไม่เลิกแล้วกันก็เพราะว่านี่แหละครับผมเพื่อนๆก็ดูเอาตอนนี้แล้วกันนะมันเลิกไม่ได้ครับผมมันเลิกได้ยังไงล่ะ โอ้โห และมันเป็นอนิเมะที่ผมชอบด้วยไงประเด็นอ่ะ สำหรับแค่ที่สูนี่คือให้เป็นอันดับ2ในใจเลยละกันนะครับผมแบบเดือดๆเลยนั่นเองนะจ๊ะ และทำไมมันชอบหมุนวะเนี่ยเน็ตติ้วๆอย่างเดียวเลยครับเน็ตติ้วๆอย่างเดียวนะจ๊ะแม่งเอ่ยโอเคซึ่งในการที่ทางเกมอัปเดตอ่ะผมจะชอบอย่างหนึ่งเลยนะมันชอบแจกคูปองฟรีเว้ยตรงนี้แหละเป็นสิ่งหาคูปองต้นเกมของผมได้ดีมากๆถ้าใครเป็นแบบผู้เล่นใหม่แบบผมนะเพื่อนๆทำ2รหัสก็ได้ไปอีกรหัสหนึ่งอ่ะเป็นแบบตัวเปล่าๆนะครับผมเล่นอีกรหัสหนึ่งก็เล่นปกติ รหัสแบบดองเปล่าๆอ่ะพอมันอัปเดตใช่ไหมเพื่อนๆก็กดเข้าไปครับมันจะแจกคูปองฟรีเว้ยเพื่อนๆก็ดองไปเรื่อยๆเรื่อยๆสามารถทำตัวละคร SP ขึ้น4ดาวรุ้งได้แน่นอนครับผมพูดเลยแค่เป็นสายฟรียังไงก็ทำได้ผมบอกตรงนะครับผมแต่ถ้าคนบอกว่าเอ้าทรัพยากรมันก็อาจจะไม่เท่าคนเติมสิหรือว่าเล่นมาก่อน มันแน่อยู่แล้วนะทุกคนนะเพราะว่าเกมนี้มันสุลต่านอ่ะมันได้เปรียบอยู่แล้วนะครับผม โหสีดาวรุ้งอ่ะมันได้เปรียบแน่นอนครับแต่ถ้าสีดาวรุ้งเป็นตัวละครระดับ SSR และถ้าตัวละคร SP เป็นแค่ระดับดาวแดง SP เก่งกว่าเยอะนะ <laughs> แต่ UR ตอนนี้ก็เดือดนะครับผม UR ตอนนี้ก็โหดทุกตัวนะครับผมแค่สีดาวแดงนี่แม่งก็เก่งกว่า SP แล้วอะทุกคน แต่ถ้าพูดตามตรงถ้ามือใหม่จริงๆ SP ก็อาจจะไม่ต้องจำเป็นแล้วนะ SSR ก็อาจจะไม่ต้องจำเป็นเอามาแค่ถ่ายด่านช่วงแรกแล้วก็ดองตั๋วสุ่มยาวๆเลยสุ่มแค่ UR เท่านั้นเท่านั้นอย่างเดียวนะเพราะว่า SP อาจจะไม่จำเป็นแล้วอะ แล้วก็ SSR ก็อาจจะไม่จำเป็นแล้วถ้าไปเล่น arena เนี่ย UR ตัวเดียวอาจจะตบทั้งทีมได้ก็มีนะอย่างเช่น SS เนี่ย SS ผมขอพูดเลยนะถ้า4ดาวฟ้าจริงๆนะและถ้าเป้าหมายเป็น SP 4ดาวรุ้ง5ตัวเผื่อมันก็เก็บได้หมดนะเอาตรงๆคือแม่งโกงจริงนะเว้ยซึ่งสำหรับโมเดลของเขาอะเอาตรงๆนะมันก็สวยอยู่นะทุกคนนะแต่มันดูแบบสูงไปนิดนึงปะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันและเรื่อง skill นะครับผมมันมีในสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือการที่มันจะมีการกระตุ้นของตัวเองเว้ยแบบเอาไปโจมตีเพิ่มนะครับผมแล้วก็มีแจก DI ให้กับตัวเองด้วยนะครับดูและไม่สามารถลบล้างได้ DI ในเกมนี้คือแม่งเดือดอยู่แล้วผมบอกเลยว่า damage มันแรงแน่นอนนะครับตัวละครตัวนี้นะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสามารถมาลบล้างตัวละครเซนอิสึได้หรือเปล่า ทำไมเราไม่ส่องวะสุลต่านน่าจะเติมกันแล้วแหละนะครับผมพวกติด top 4เนี่ยขออนุญาตส่องหน่อยละกันนะทุกคนนะก่อนจะจากกันไป ซีซั่นหน้าเนี่ยเจอผมแน่ครับผมบอกเลยผมต้องติด top ให้ได้ดูซิมีคนเล่นยังโอ้มีแล้วครับผมนี่ครับสีดาวลุงอุ้ยเอาเรื่องนะเนี่ย ทำเป็นเล่นครับผมโอ้โหอุ้ยแล้ว2 turn เลยทุกคนอุ้ยโหขอชมเลยวะขอชมเลย <laughs> ขอชมหน่อยมันโหดอะไรขนาดนั้นวะ มา อ่ะตายเอียงล่ะเอียงแล้วบัดนี้ เฮ้ยเป็นอะไรเป็นลมหรือเปล่าเป็นลมเป็นแรงหรือเปล่าช็อตนี้แดดร้อนหรือเปล่านี่ อะไรวะเนี่ยตายเฉยครับผมไม่รู้เหมือนกันครับมันไม่ได้ skill ตัวละครเลยนะครับ แบบสดๆเลยตอนนี้มาให้ดูแบบสดๆเลย มาเซสึปาดไปก่อนนะครับผมและเซสึก็สับรัวๆเลยตอนนี้โอ้โหไม่มีพิธีต่อแล้วก็โจมตีไปครับผมดูสับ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 เห็นไหมมันจะเป็นการ attack ตัวเองออกไปหนึ่งทีนะแล้วก็ออกไปโจมตีเป้าหมายนะแล้วมันกระตุกวะเนี่ยเฮ้ยเอาดีๆน้องน้องบาวโอเคครับกระตุกเล็กน้อยแต่ขออภัยด้วยรักกันนะจ๊ะโอเคเหลือเป้าหมายเป็นแค่ตัวละครตัวเดียวเท่านั้นคือเซสึนะครับผม ไม่เซสึแพ้วะอยากรู้เลยหรือว่ามีแก้ทาง buff แก้ทางหรือเปล่า buff แก้ทางหรือเปล่าครับผมช็อตนี้ไอ้นี่ก็ปล่อยสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงไม่หยุดเซสึเขาปาดมาก่อนเซสึมันเร็วอยู่แล้วเพราะมันมีในเรื่องของ buff speed นะครับผมปาดไปก่อนหนึ่งทีปรึ้งไปก่อนตายไปหนึ่งตัวละครครับโอ้โหแต่ไม่เป็นอะไรครับเพราะตัวละครตัวนี้มันชุบชีวิตได้เรื่อยๆอยู่แล้วนั่นเองนะฮะเซสึปาดอีกหนึ่งรอบครับผม ปราดแปรดไปหนึ่งทีนะจ๊ะโอเคติด stun มาครับแล้วก็ตัวปาดไปหนึ่งทีครับยังไม่ตายครับและมาได้มุอิจิโร่ครับผมปานหมอกสับไปแปรดตายไปเลยไหมโอ้ยังไม่ตายครับผมแล้วก็ตีธรรมดาตายไหมยังไม่ตายครับผมแล้วก็ skill อีกหนึ่งรอบครับผมเป็นการปาด แปรดไปเรียบร้อยจบเกมนะครับผมโอเค damage 600 ล้านนะฮะตัวละครตัวนี้เหมือนจะมาเจาะเกาะไอ้พวก buff ที่แบบมันตีไม่เข้าปะวะ ใช่ปะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนี่น่าจะเดือดนะดูจากเมื่อกี้นี่คือมันเดือดมาก <laughs> คือมันตีทะลุเซเสือปกติมันต้องอยู่ประมาณ 4-5 turn เลยนะ ทำไปเล่นนะครับผมน่าสนใจโอเคอุ้ยเล่นกันเต็มเลยว่ะเอาว่ะอุ้ยเซสึอย่างแพ้ทุกคนดูดิอุ้ยเดือดนะเนี่ย น่าสนใจผมขอไปอ่าน skill ก่อนเดี๋ยวมารีวิวใน EP หน้าแน่นอนแล้วกันนะครับผมรอติดตามได้เลยนะฮะโอ้โห เดือดอะโอเคผมซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะฮะชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยละกันนะครับผมและเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.